วันที่รอคอยก็มาถึง เราต้องเปิดผอบแล้วนะ เพราะน้องได้สุกเรียบร้อยแล้ว สิบกว่าลูก รอดและปลอดภัยมาหนึ่งลูก โอ้โห ทรหดมากนะน้องวันทอง น้องวันทองน้องไม่ปล่อยเลย จะได้กี่เม็ด แต่ก็ยังดีใจเนาะ ยังอุตส่าห์รอด สิบกว่าลูกที่ห่อไว้เรียบร้อยจ้ะ ไม่รอด ไม่รอดน้องวันทอง อันนี้เดี๋ยวเราไปขยี้เอาเมือกสีแดงๆนี่ออกก่อน เพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ เพาะ จัดให้เป็นแถวใหม่ จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วค่อยแบ่งปันเนาะ ถ้ามีเยอะ ตอนนี้มีแค่นี้ มะระสีขาวจ้า